อันเนี้ยป๋าเขาบอกว่า เผื่อลูกค้าเขา ไม่ไม่ใส่โช้คไขว้
อืม
ก็เลยทำเป็นโช้คธรรมดาไว้ก่อน เผื่อเขามาใส่โช้คไขว้ก็จะได้ ถ้าไม่พ่นมันก็ผมกลัวเป็น
อืม
สนิมขึ้นก็เลย พ่นไว้ก่อนเดี๋ยวเวลาไม่ได้พ่นหนาเพราะว่าเราพ่นแค่เคลือบสนิมไม่เฉย
แป้นรองแหนบนะครับ นี่ สวยงามครับ โอ้ยอันนี้แบบไทเทด้วยนะเนี่ย อืมมีแบบไททงไทเทด้วยนะครับ เขาเชื่อมให้หมดนะครับ เชื่อมให้หมดเลย เอาให้แข็งแรงแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ แป้นรองแหนบ จะใช้เป็นแป้นรองแหนบแบบมีสกีแบบ เพลาเดิมเพลาลอยได้หมดนะครับ แล้วก็ รับทำให้กับเพื่อนๆเรานะฮะอยากใช้ของรุ่นไหนก็ว่ามา แล้วก็ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ผมติดออเดอร์ไว้นะ ก็ ทักทายมาอีกรอบนึงนะ <laughs> บางทีผมลืมนะครับนะแล้วก็ ลืมไปว่าเอ๊ะของใครว่าออเดอร์มันตกหล่นอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นทรงประมาณนี้แหละนะฮะ สวยงาม ทำให้สวยๆ เออรู้สึกว่าเร็วๆนี้น่าจะมี ที เอฟ อาร์ คันหนึ่งหรือเปล่า ที เอฟ อาร์ ที เอฟ อาร์ น่าจะเป็นคู่นี้ใช่ปะ ใช่เพลาลอย ที เอฟ อาร์ ที เอฟ อาร์ โชคอยู่ด้านหน้าต้นหนึ่ง นะฮะ ใช่ใช่ เพลาลอย ที เอฟ อาร์ อันนี้ก็เป็น เหล็กรัดแหนบนะครับเหล็กรัดแหนบแล้วก็พ่นสีไว้ โอเคสำหรับแป้นรองแหนบแบบมีสกี อยากได้แบบไหนก็ทักทายมาได้นะครับให้ดูครับสวยงามมากของเราแข็งแรงสวยงามด้วยเหล็กหนาห้าหุ่นนะครับประมาณนั้น อันนี้ก็ใช้เป็นแป้นรองแหนบ ของรถพวกเราได้นะครับ สกีก็มีความหนาประมาณ นิ้วสองนะครับ จัดไป สวยงาม โอเค